สวนสัตว์เชียงใหม่
น้องตะเภาแก้วตะเภาทองอยู่ไหนนะ พี่ชาละวันคิดถึงจะแย่แล้ว นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญท่านไปพบกับจระเข้น้ำจืด ณ บริเวณส่วนจัดแสดงสัตว์เลื้อยคลานของสวนสัตว์เชียงใหม่ ได้ทุกวัน เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ